ค่ะของมุกนะคะเป็นเคสฟันล่างครอบฟันบน ซึ่งใช้เวลาจัดทั้งหมด สาม ปีครึ่งค่ะ ก่อนจัดมีเป็นฟันเป็นลักษณะแบบค่อมยื่นค่อมแล้วก็มีการเบี้ยวเอียงค่ะกรรไกรที่ค่อมด้านในค่อมแบบทุกทุกด้านเลยค่ะ มีการใส่เพจและดึงยางกว่าฟันล่างจะเข้าไปให้หายยื่นก็ใช้เวลาทั้งหมด หนึ่ง ปีเต็มเลยค่ะ เป็นปีกว่าจะเข้าเพราะว่าเออยื่นเยอะแล้วก็เบี้ยวด้วย ช่วงตอนที่จัดฟันนะคะ มีการใส่เพจแล้วก็ไขเพจตามที่คุณหมอแนะนำควบคู่กับการดึงยางไปด้วยค่ะ แล้วก็ตอนนี้คือถอดเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่รีเทนเนอร์ใส่อยู่ คือหน้าเปลี่ยนเยอะมาก แม่ก็บอกแบบเพื่อนรอบตัวก็บอกจากแบบคางยื่นเป็นมะม่วง ตอนนี้ก็เรียบปกติด้านข้างก็แบบไม่ได้มีคางเกิน หน้าสมส่วนมากขึ้นกล้ายิ้มมากขึ้นมั่นใจมากขึ้นค่ะ เพราะว่าก่อนจัดฟันแบบไม่กล้ายิ้มเลยความประทับใจกับคลินิกที่จัดกับจัดฟันกับคุณหมอนีนะคะ ก็คือคุณหมอดูแลดีมากค่ะ ให้คำแนะนำดีมากๆ แล้วก็พี่ผู้ช่วยแต่ละคนก็คือเป็นกันเองมาก ดูแลดีมาก